4 5 7 ซีสวัสดีก่อนนะสวัสดีนะ
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ
ค่ะแตงโมกับแอดยิมสวัสดีค่ะน้องไอสวัสดี FC ทุกคนทุกคนนะคะ
ครับสวัสดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะวันที่27จ่อใกล้เข้ามาเด้
ค่ะ
ยิ้มก็บ่อยากให้ใกล้หรอก เพราะว่าเจ้ามือมันคล้อง <laughs> ครับบ่อยากให้ใกล้ฮอดมือเด้แตงโม โอ้ยเจ้ามือก็ใจเย็นเด้อ <laughs> เจ้ามือเจ้าของแผงลอตเตอรี่ก็ได้ ใจเย็น <laughs> ครับ <laughs> จ่อมือใกล้มือเข้ามาแล้วนะครับ
ฝันดีไปเยี่ยม
ฮะก็ฝันอยู่ครับฝันอยู่
ฝันดีบ่
ครับก็ฝันแบบว่า ก็ฝันจั่งใดบุเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือบ่แม่นว่าอันนั้นเด้ ครับมันฝัน
ขออนุญาตเซตหน้ากล้องด้วยค่ะเด้อเซตหน้ากล้องให้น้องไอก่อน
ความฝันเนาะ
ค่ะช่วงนี้ไลฟ์สดก็ลางเที่ยก็บ่ค่อยมีเสียงเนาะค่ะ
ครับมีเสียงบ่มีเสียงก็ทักทายมาบอกกันได้ครับเด้อครับเพราะว่า มันก็เป็นตามทาง
ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
ช่องยูทูบ ครับกราบสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง ครับเพราะว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนาะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่า ครับกราบสวัสดีวันที่27ครับตุลาธันวาคมนะครับพ.ศ.
ธันวาคมนี้
2568ใกล้สิ69แล้ว
ค่ะ
69ผู้ใดมักก็ไปหยิบไปเด้
ค่ะปีเก่าปีใหม่ค่ะ
เพราะว่า แม่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะว่าปู่ก็ ให้แนวทางแอดยิมมื้อใดฮะ
ก่อนสิไปนั่นน่ะเยี่ยม
ก่อนสิไป งานร้อยวันคุณพ่อสาธิตเนาะ ครับปู่ก็บอกว่าปีใหม่นี่ เอารถยิ้มว่าซั่นว่าปีเก่ามันบ่ดีว่าซั่นว่าเอาปีใหม่ละปี69แล้วซั่นว่า ครับผมเฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนี่ย
เพราะว่าปู่อั่นบอกว่า เพิ่มเงินให้ยิ้มเดะ ให้ใช้ฮอดวันที่ 2 ว่าซั้นว่า
อ๋อครับให้
ค่ะ ที่ปู่บอกไว้
ใช้ฮอดวันที่2ว่าซั่นว่า ก็มี กับ ไอ้อายุแม่ครูเนาะ
ค่ะ
ครับอายุแม่ครูก็สิเข้า50เท่าใดบัดนี้
53 บ่
53 54 53บ่
53 54 นี่แหละค่ะ
ครับไอ้ยิ้มก็จำบ่ได้ว่า53หรือ54ว่าอายุแม่ครู
ค่ะ
54บ่ ครับก็ประมาณนั้นเนาะ 54แล้วเว้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับเออหลงปีหลงเวรแล้ว
ค่ะได้ยินปู่ว่าเว้าดู๋ ๆ ก็คือ 54 ล่ะยิ้ม
54บ่
ค่ะ
ครับ ครับผมเพราะว่าไอ้ตัวเลขคำนวณแม่ครูเพิ่นก็นั่นมาแล้วเดะมื้อนั้น
บ่
ฮึบอกคำนวณไปฮึ ก็ยิ้มก็ลงหน้าลงหลังบ่ถูกเลขดูหลายก็ได้
จำบ่ได้ <chuckles>
แต่ว่าก็แนวทาง FC ก็ได้คือเก่าแหล้วเนาะแตงโม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ให้อยู่เป็นประจำเนาะครับเราก็ พิจารณาเอา
เอาเทิงค่ากับข้าวกับน้ำ
ครับเพราะว่าวันที่24โอ้24ที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับไปที่ไปรำถวายที่คุณพ่อกบคุณแม่ปัทมาแล้วก็เกเปิ้ลเนาะครับเพิ่นได้โชคจากองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณประทานโชคให้
ค่ะ
ก็ได้ย้อนปู่ตานั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นขึ้นขันได้มื้อ นั่นน่ะมื้อก่อนที่ไปบ้านพ่อสาธิตแม่นบ่
ค่ะ
โอ้มื้อหวยออก ก็มื้อหวยออกเพิ่นนั่น ขึ้นขันบัดนี้หลังจากของ YouTube ลงมาแล้วเนาะครับปู่บอกว่าอยากได้ก็ไปนอนเฝ้าเอา อันนำปู่เวสสุวรรณว่าซั่นว่า
ค่ะ ไปขอเอานำองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะ
ครับ
คำว่าขอนำองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะ FC ก็บางท่านก็จำได้ บางท่านก็จำบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าความสูงบ่ยิ้มขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเราเนาะค่ะ
ครับจุด95นะครับ 9 9.95ครับมันสูง9เมตร95เซนนะครับเนาะมันก็เป็นฉายามาแต่ใด
ค่ะ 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 ฉายาองค์ปู่
แล้วก็มาตรงกับพ.ศ.
เวสสุวรรณ
สร้างเสร็จนะครับ2565เนาะครับที่สร้างแล้วนะครับ65ครับบางท่านก็กลับเป็น9 95จั่งซี้นะแต่ว่า
ค่ะ
อันตรงๆเลยที่สร้างเสร็จบ่ได้ก็คือนั่นล่ะ ความสูงนะครับเพราะว่าก็แต่ใดแต่ใดคันเว้าเรื่องปู่เวสสุวรรณก็สิเป็นความสูง 9.95 เนาะครับแอดยิมก็จำได้อยู่นะครับ ครับสำหรับ <coughs> มื้อวันที่24นะครับไปรำถวายแก้บนองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับแม่ครูหรือว่าปู่ตาเนาะครับก็ห
ธูป
ยิบธูป หยิบธูปให้แม่ครูไปจุดเสี่ยงโชค
ค่ะ
อยู่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับก่อนสิรำถวายเนาะครับแม่ครูก็ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทอง นะครับได้จุดธูป ครับเลขธูปนะครับได้463นะครับเด้อนี่ครับ463มันอาจจะปีนทองนะครับ ครับมันปีนทองบ่เบิ่งแล้วนะครับเนาะครับ463
ค่ะ 463
ครับ
แต่ว่าก่อนสิรำถวายแม่ยิ้ม แม่ครูหลงเว้า 2332 ว่าซั้น
2332ว่าซั่นหลง
ค่ะให้ FC ลองไปหยิบเบิ่งเด้อ
ออกปากก็ว่าได้
ค่ะ <chuckles>
ก็คือหรือว่าหลงเว้าเนาะครับหรือว่าออกปากอยากบอกหลายเนาะ
ค่ะ
<chuckles> ครับ
<laughs>
ครับ
ค่ะ
23ว่าซั่นว่าเออครับมันอาจสิเลขบ่งามปานใดเนาะครับแต่ว่าบ่งามมัน
ค่ะ ห่าลางเที่ยเนาะ ปู่ก็อยากเว้ากับลูกกับหลานค่ะ ก็เลยออกปากแม่ครูเราเนาะค่ะ
แม่น แม่น ลอยออกปากปู่ยิ้มกันลอยเสียนำลอยออกปากดูแล้วเด้
ค่ะ
ห่างเที่ยนอยู่เทิงหอเนาะยามนั้นเพิ่นก็ปู่ก็ลอยเว้านะมันไปทื่นออกคักกันหน้าซั่นมิดซีรีเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> ห่างเที่ยปู่ก็เออครับก็หลายอย่างเฮาก็พิจารณาเอาครับแต่แอดยิ้มฝันอยู่เดะครับมานอนอยู่ทุ่งนี่แหละนอนนำสาปลายอยู่หม้องที่ เผา จุดกองเพลิงพี่สาวกับไอ้คุณแม่นี่แหละแต่ว่าก็บ่ได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่นดอก นะครับก็ฝันแต่ มีเรื่องฝันอยู่นะครับเดี๋ยวเว้าสู่ฟังครับให้เขามาพร้อมกันก่อน ครับ เลขธูปเสี่ยงทาย463 64จังซี่ก็อย่าลืม64แม่ครูก็เน้นเอาเด้มื้อนั้น43 64 63นะครับ63แล้วก็แม่ครูออกปากเว้าก็คือ23นะครับมื้อรำถวายขอโชค ครับแต่ว่าเลขธูป เลข6เนี่ยบางเทื่อก็คือคล้ายๆเลข8นะครับ
ค่ะ
เห็นอาจารย์มนตรีว่าเอ้ยคล้ายๆเลข8ละยิ้มแต่ว่า
แต่ว่าแตงโมก็กำกวมอยู่เดะ 4 นี่คล้าย ๆ เลข 1 เดะยิ้ม
โอ้4คล้ายเลข1
แม่นค่ะ ก็แล้วแต่ผู้มัก
แต่ว่าที่แม่ครูบอกก็แม่ครูเบิ่งให้ก็คือ
ค่ะ 4 ค่ะ
463แล้วก็แม่ครูมาจับคู่ให้ก็43
ค่ะ
63 64ครับผมก็พิจารณาเอา ครับ ครับไอ้64น่ะมาตรงอยู่ที่แตงโม
ตรงใดล่ะยิ้ม
ตรงกับ ไอ้ พระคุณเจ้าเพิ่นมรณภาพเนาะครับเพิ่นมรณภาพมันก็ตรงกับอายุเพิ่นอยู่เดะ
อืม ค่ะ ค่ะ
64ครับคือหลวงปู่เจริญเนาะครับเพิ่นได้มรณภาพนะครับจิ้มก็ปานนั้นว่าปีกายนี่บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่น
อือฮึ
แข่งกลองยาวอยู่ครับเพิ่นพาเหล่าลูกศิษย์ไปแข่งกลองยาวที่หลวงปู่เจริญเพิ่น
อืม
ได้ไป
แต่ว่าแตงโมมัก มักก็บ่มักหลายปานใดดอก
ครับ
มัก 45 แหม
โอ้มัก45อ๋อฝันว่าจั่งใด
ฝันไหม บอกบ่ได้
เอ้า
ฝันว่า 45 น่ะ <laughs> บ่ล่ะ
บอกบ่ได้ อย่าว่าปู่ตาไว้บอกอีกเด้อ <chuckles> ติบ่บอกบ่ได้
มันฝันบ่สุภาพ
โอ้ฝันบ่สุภาพ
ค่ะ 45
45 แตงโมมัก45อะ
<chuckles>
ครับผมแตงโมเพิ่นว่ามัก45ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่นั่นปานใดบ่อยากเว้าซั่นว่า เออแสดงว่าฝันได้ <chuckles> ข่มขืนเฮ็ดทิพย์ <laughs> ครับอันนี้เว้าเล่นเนาะครับเนาะ
<chuckles> ได้พูดคุยกับแอดยิ้มแล้วจ้ะ เข้าไปในบ้านก่อน
ครับก็อย่าลืมเลขธูปเสี่ยงทายหลวงปู่ไอ้ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับเนาะปู่ท้าวเวสสุวรรณก็463ครับ3ตัวชัดเจนดีนะครับแล้วก็แม่ครูจับคู่ให้ก็43 63 64เนาะครับงวดนี้ครับอาจ <coughs> ครับแม่ครูเพิ่นอาจสิเน้น3ก็ได้เราก็รอติดตามเบิ่งว่าตัวเลขคำนวณของเพิ่นแถวมือสุดท้ายมาของเสี่ยจวนมื้อนี้ครับสิมาตรงกันบ่นะครับเราก็พิจารณาเอาแต่ว่าเลขธูป463เนาะครับผม 463แล้วก็มาวันที่ 21เนาะครับวันที่ 21วันที่ 21ก่อนสิไปงานร้อยวันของพ่อนิดเนาะครับหรือว่าพี่นิดสาธิตทองจันทร์เฮาครับแอดยิมแม่ครู่ ยูกิแตงโม คุณพ่อบุญมากคุณแม่ประไพนะครับ แล้วก็อาจารย์สมคิดนะครับได้เดินทางไป นะครับแล้วก็ อาจารย์มนตรีนะครับเดินทางไป จังหวัดมหาสารคามอำเภอนาเชือกนะครับไป บ้านภรรยาคนสุดท้ายของ อาจารย์สาธิตนะครับก็คือคุณเกดานะครับเกดาหรือว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวซึ่งเป็นภรรยาของเพิ่น ครับ <coughs> ครับแล้วก็ปู่ได้บอกว่าปู่ให้ของขวัญยิ้ม ขวัญยิ้มออกว่าซั่นว่าขวัญยิ้มออกคักอีหลียิ้มออกขวัญยิ้มกับขวัญแตงโมออกว่าซั่นว่า ปู่ได้ให้ค่าขวัญ90 บาทเฮาก็พิจารณาเอาปู่ตาบอกปีนี้ ปีนี้ ปีใหม่เนาะครับปี53ปี53เป็นปีเก่า ครับปีใหม่ปู่ตา บอก จัดเลยว่าซั่นว่าปี69บอกจัดเลยยิ้มจัดเลยว่าซั่นว่าแต่ว่าอายุแม่ครัวน่ะ ปีเก่าน่ะมันบ่ ให้เอาปีเก่าโลดซั่นอายุซั่นว่าให้เอาปีเก่าโลดปี53ปี53เฮาก็พิจารณาเอา อายุครับ54 54 ปีนะครับวันที่6 มกราคมนี่ครับครบ54 ปีแต่ว่าอายุที่ผ่านมาก็คือ53 ปี ครับผมปู่บอกว่าอายุบ่เป็นหยังเอาเลยว่าซั่น ครับแต่ว่าปีอย่าไปเอามันว่าซั่นว่า ครับปี68มันบ่ดีมันพาเราเสียเงินว่าซั่นว่าเอาปี69ว่าซั่นว่าเอาก็พิจารณาเอานะครับเนาะ ครับแล้วก็ปู่ตาเนาะครับให้ยิ้มเนาะครับให้ยิ้ม69เนาะครับ96 69นี่แหละเฮาก็พิจารณาเอาปู่ตาให้ขี่รถบอก FC คันอยากมาหาปู่ตาเนาะครับอยากมาหาปู่ตาให้ขี่รถนะครับให้ขี่รถครับประจำทางคันบ่มีเงิน ค่าเครื่องบินจะไปมันแพงจะไปขี่ซั่นขี่รถประจำทางเบอร์17ว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอาแต่ว่าปู่ตาว่าควรยิ้มกับควรแตงโมออกคักอีหลีเด้ซั่นว่าออกซั่นว่าครับออก ปู่เลยให้ค่าควรออกกัน90เฮาก็พิจารณากับปี69 นั่นล่ะ
ได้ค่ากับข้าว107
ค่ากับข้าวมื้อนี้บ่
ได้แล้ว บาท
โอ้แตงโมได้ค่ากับข้าว107 บาทนึงว่าซั่นว่าดีใจนำ ครับเพิ่นได้ค่ากับข้าว
เช้านี้ตี 2 ได้ 907 บาท
โอ้ ปี 2ได้907
บาทหนึ่ง
บาท นอนอยู่ซื่อก็ได้เงิน1,000 2,000ตัวนี้แต่ดีใจนำแสดงความดีใจ ครับผม ครับนี่แหละครับปู่ก็ตอดให้อยู่เรื่อยเนาะครับเนาะครับผมปู่ก็ตอดให้เพิ่นอยู่เรื่อยดอก พอได้ อันใช้หนี้เจ้ามือ <laughs> ว่าหลายงวดแล้วเด้ผู้ถือเพิ่นก็ถือคืองวดเมื่อกี้นี่ครับอยู่หอกัน ครับก็บ่ถือนำกันดอกนะครับก็ถือเป็นบางคนนะครับ ครับแต่ว่าอันลางเที่ยเฮาก็หาซื้อบ่ได้ก็มีมันก็จ้อมันก็จั่นเนาะ ครับผมแล้วก็เทิงบ่มักความพุ่นล่ะนะครับ ครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่27เนาะครับของเสี่ยจวนของกี้วังกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าบนเข้าล่างเนาะครับตัวเลขคำนวณหรือว่าสายฝันเงินล้านฝันแม่นปานตาเห็นเนาะครับของแม่ครู่ก็ตำบนตำล่างเนาะครับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่ที่ผ่านมาเนาะครับของแม่ครู่งวดที่ผ่านมาเนาะครับของแม่ครู่งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวนะครับเด้อ ครับของแม่ครู่เสี่ยจวนเนี่ยครับ2กับ3เนาะครับงวดที่ผ่านมา1ธันวาคมเนาะครับ ครับ1 2กับ3ครับของเสี่ยจวนก็มา ครับ ครับผม เดี๋ยวนะครับยิ้มเบิ่งไมค์ก่อน ของเสี่ยจวน ที่9 10เบิ่งบ่ยิ้มบ่ผิดติครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเด้อ วันที่16เสี่ยจวนโอ้วิ่ง4กับ5เนาะครับงวดที่ผ่านมา เสี่ยจวนวิ่ง4กับ5เนาะครับของเสี่ยจวนก็มา5บน5ล่างงวดที่ก่อนนะ ขอโทษขออภัย ครับงวดที่ผ่านมาวันที่16เนาะครับ16ธันวาคมครับเสี่ยจวนมา4กับ5เนาะครับมา5บน5ล่างเนาะครับตำบนตำล่าง ครับผม แล้วก็ ของแม่คู่นะครับตัวเลขคำนวณของแม่คู่มา5กับ0นะครับของแม่คู่กับเขาบนเขาล่างคือกันนะครับตำบนตำล่าง เพราะว่า มาหาเด้หากับ0ได้หานะครับของเสี่ยจวนกับมาหากับมา4นะครับของเสี่ยจวนกับ มาหานะครับเนาะครับผมมาหาตำบนตำล่างสายวิ่งสายแลนนะครับของเสี่ยจวน ครับสำหรับแอดยิมนะครับนอนอยู่ตรงหน้านี่แหละครับฝันกับ2-3มื้อแล้วล่ะฝันนะครับ ฝัน ก็บ่แม่นฝันว่าฝันลามกดอกนะครับก็เป็น ฝันเห็นแต่บ่พ้อกันหลายปีได้7-8ปีนะครับเป็นแม่ค้านะครับขายของอยู่นำกันเพิ่นก็ขายของอยู่ข้างๆล่ะ กับคุณยายเนาะครับขายของอยู่ตลาดเช้านะครับเพิ่นก็อยู่ทางพู้น ครับทางบ้านเขานาคาพุ่นน่ะเพิ่นเฒ่าอายุหลายแล้วล่ะครับสิ80แล้วล่ะมั้งครับเพิ่นเที่ยวมาขายของเนาะ ครับขายเพิ่นแผงเพิ่นอยู่ตรงข้ามหน้าแอดยิม แล้วอีนางนั่นก็ยับไปนะครับเพิ่นขายอีกอยู่ไกลเติบอยู่นะครับฝันว่าอันนางนั่นแก้ผ้าเนาะครับไอ้แก้ผ้าแก้ไปเลยเด้ แล้วก็มากองก้นแหมกองก้นแล้วมานั่งเต็งข้อยายแหม ข้อไปผู้เฒ่าน่ะข้อผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็นอนหงายถือแหมเพิ่นมานั่งเต็งข้อแต่ว่าหันดากมาทางยิ้มน่ะนั่งเต็งข้อเนาะครับแม่ยิ่งแก้ผ้า นั่งเต็งข้อผู้เฒ่าแหมครับ FC ตีเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ FC ตีเป็นเท่าใดครับ49ว่ะ มียิ่งแก้ผ้า49ว่ะ ครับผมแต่ว่าไอ้ยิ้มก็นั่งอยู่ทางไอ้ อยู่ทางหัวของคุณยายเพิ่นนอนอยู่นี่ล่ะเพิ่นนอนปีนหัวมาทางยิ้มจั่งซี้เนาะยิ้มก็ยืนขายของเพิ่นนอนอยู่ ครับแล้วผู้หญิงนั่นได้ย่างๆๆมาแก้ผ้าออกครับก็หันหลังไหมหันหลังมามานั่งเลย ครับมานั่งเต็งคอคุณยายแหมครับ ครับอยู่หม้องคอจั่งซี้ล่ะครับนั่งเต็งคอจั่งซี้ล่ะ ครับ อืม ครับก็ฝันส่ำนั้นล่ะ FC ตีว่าจั่งใด849บ่ครับ849บ่อ๋อครับผมแต่ว่าดีมานอนฝันอยู่มานอนอยู่ไอ้นี่ล่ะที่ เฮ็ดกองเพลิงคุณแม่กับ พี่สาวตอนนี้ก็อยู่นี่ล่ะครับอยู่นี่ล่ะ <chuckles> ครับ ครับนอนเป็นหมู่แม่อยู่นี่ล่ะครับเพิ่นแต่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตยิ้มก็นอนอยู่ บ้านอยู่หน้าบ้านเพิ่นก็มานั่งเฝ้าตลอดนะครับเนาะครับนั่งเฝ้าลูกจนหลับพู้นล่ะดึกปานใดก็มาจอบมาห่มผ้าให้ ครับก็ยังคิดฮอดแม่อยู่ เนาะครับ ก็มานอนเป็นหมู่เพิ่นอยู่เป็นประจำตลอดนั่นล่ะ ครับ <chuckles> ครับก่อนมันเสียชีวิตก็เพิ่นก็บ่ได้สั่งอิหยัง นะครับเทิงพี่สาว ครับ ครับ FC ตีให้849นะครับ แอดยิมก็ตีเป็น49แม่นครับแม่ยิงแก้ผ้ามันก็เป็น4เนาะผู้เฒ่ามันก็เป็น9หรือว่าแม่ยิงนั่งเต็งแม่ยิงมันสิ44บ่คือจั่งใดแอดยิมก็บ่รู้กันอันนี้เป็นความฝันเนาะครับก็ให้ FC ครับตีช่วยแอดยิมแอดยิมตีในใจก็มันตีวันตี49นั่นล่ะ <clears throat> ครับคันแม่น49มันก็มาตรงกับเลขธูปปู่กันเพราะว่ามันเป็น46แม่นบ่ครับ46 49มันก็เป็นตัวเดียวกัน แต่หมู่เพิ่นว่า45 45นี่มันก็มีส่วนไอ้45ที่ว่ายิ้มก็ยืนอยู่เทิงหัวผู้เฒ่าแม่นบ่ ครับเทิงหัวผู้เฒ่ามันอาจสิเป็น 5ยิ้มก็เป็น5เนาะยิ้มเป็นผู้ชายเป็นนาม5 549ซั่นบ่ครับ549 594จั่งซี้บ่สามตัวนี่ล่ะ ครับมันอยู่นำกันสามคนแหม ครับ549 594จั่งซี้บ่ ครับหรือว่า954จั่งซี้บ่ครับเราก็พิจารณาเอาอันนี้เป็นแค่ความฝันเนาะครับเนาะอันนี้คืออยากยิ้มฝันยิ้มนอนอยู่นี่แหละ ครับผม ก็ภาวนาอยู่อยากให้คุณแม่เพิ่นมาบอกเป็นตัวอยู่พ่อกับพี่สาวมาบอกเป็นตัวอยู่นะครับอยากฝันเห็นเพิ่นอยู่ นะครับพอได้ให้ FC เนาะครับได้โชค สมกับที่เพิ่นนะครับช่วยบุญมาเนาะครับแอดยิมก็ เอาต้นไม้ไปปลูกไว้ในต้นแค่สองต้นเนาะครับให้คนละต้น ครับก็ขอเพิ่นอยู่ให้เพิ่นมาเข้าฝันอยู่ครับ ฝันว่าจับอิหยังครับอ๋อฝันว่าจับของผู้หญิงอ๋อครับผม ติดตามตลอดขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่ติดตามตลอดเนาะครับเนาะ ครับผมขอบคุณทุกทุกท่านเด้อครับเด้อครับผม ขอบคุณที่กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดเนาะครับ <coughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับ FC เนาะครับที่ ร่วมบุญมานะครับยิ้มได้จะจดไปครับขึ้นถวายปู่ให้ได้ครับเด้อครับประมาณวันที่ บ่วันที่31กับวันประมาณวันที่1นี่แหละก็ประมาณนี้เนาะครับ วันที่ประมาณที่1เนาะครับที่1เพราะว่าที่1อาจจะเป็น วันที่1เพราะว่าไปร่ำถวาย
ลำถวายที่ยังยิ้ม
ครับแต่ว่าไอ้มื้อหวยออกแม่ครูสิอยู่บ่
แม่ครูแจ้งมาแล้วจ้า
ครับร่ำถวายวันที่ 1ครับร่ำถวายที่1เนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิมจดรายชื่อเทิงปู่เพิ่นบาเพิ่นบนพร้อมนั่นล่ะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวแอดยิมสิถวายให้พร้อมกันเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้แม่ครูเพิ่นก็ไปร่ำ ไปนำหมอลำเนาะครับไปบางทีมันก็มีงานทั้งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ครับเมื่อวานมันก็ไปทางสกลนครFC ทั้งอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครก็คือสิเห็นเนาะครับเนาะเห็นแม่ครูหอมหวนหรือว่าปู่ตาพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองกลับไปกับ แสดงนำแก่นนครนะครับแก่นนครบันเทิงศิลป์เพราะว่า แก่นนครบันเทิงศิลป์ไปแสดงอยู่ไสนะครับแม่ครู กับอาจารย์สมจิตเพิ่นก็สิได้ติดตามไปตลอดนะครับเพราะว่าเป็น <clears throat> นักร้องนะครับนักร้องผู้นำวงนะครับที่เพิ่น เรียนเชิญไปนะครับติดตามไป ร้องให้ หัวหน้าวงเพิ่นตลอดนะครับครับก็ FC ถ้าเดี๋ยวแม่ครูเพิ่น ปู่ตาเพิ่นได้มีงานอยู่บนใดหม่องใดนะครับมีงานลำอยู่หม่องใดได้สิแจ้งไปทางช่อง YouTube พอ FC ได้ไปจับมือปู่ตาเนาะครับผมก็ถือว่า FC บางท่านเนาะครับ ก็ใฝ่ฝันอยากเห็นปู่ตาอยากเห็นแม่ครูเนาะครับ ห่างเที่ยเพิ่นจ้างหมอหลอกหมอลำไป เพิ่นก็ได้เห็นได้ชมนะครับบารมีปู่นะครับก็สาธุสาธุนำกัน ครับอันนี้ความฝันยิ้มก็เว้าไปแล้วความฝันแตงโมเพิ่นก็เว้าแล้วนะครับความฝันแตงโมเพิ่นบอกตรงๆเลย54ว่าซั่นว่าแต่บ่บอกความฝัน แต่ว่าของยิ้มก็ฝันว่าเห็นแม่ยิงแก้ผ้าน่ะแก้ผ้าแล้วมานั่งเต็งคอผู้เฒ่าแต่ว่าหันก้นมาทางยิ้มพุ่นเด้ เห็นเบิดนั่นล่ะนั่งลงเต็งปึ๊กเลยครับนั่งคอผู้เฒ่าแต่ว่าผู้เฒ่าหันหัวมาทางแอดยิ้มแอดยิ้มมันอยู่ทางหัวเพิ่น เนาะครับเนาะ ครับผมแต่ว่าผู้เฒ่าบ่ได้แก้ผ้าดอกครับมีแต่แม่ยิงเด็กน้อยล่ะแก้ผ้า ครับผมอันนั้นล่ะแอดยิ้มอาจตีเป็น549บ่หรือว่า594บ่ครับเฮาก็พิจารณาเอานี่เป็นแค่ความฝันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเสี่ยจวนสายฝันเงินล้านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์พิมพ์รอไว้นะครับ ทางเทียแอดยิมครับจอมือแอดยิมอาจสิโทรไลน์คุยกับเสี่ยเพิ่นนะครับคุยกับอ้ายเพิ่น เพราะว่าบางเทื่อก็เกรงใจอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นยากธุรกิจเพิ่นเดินทางนั้นเดินทางนี้ไป นะครับบางเทื่อเพิ่นก็บ่ว่างสำหรับของแม่ครูก็จะประมาณวันที่31นะครับแนวทาง เลขคำนวณ แม่นปานตายเขียนกันนี่ก็ได้ครับมึงหนึ่งยันแต่ เสียจวนได้เลื่อนเนาะครับตำบลตำล่างคือกันมา5กับมา0เข้าบนก็ล่างหามาเนาะของเสียจวนมา4กับมา5กับสายวิ่งสายแลนเนาะครับกับเข้าหาคือกันบนล่างเนาะครับ งวดวันที่2มกราคมพศ2569เนาะครับก็ขอ FC ทุกๆท่าน ครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีแนวใดบ่ดี หรือว่าอันใดดวงบ่ดีครับให้มันพ้นไปกับปีเก่าเนาะครับเนาะปีใหม่ก็ขอให้ลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเลขธูปปู่เวสสุวรรณเนาะครับหรือว่าปู่ตาไปจุดอยู่หน้าปู่เวสสุวรรณมือ ลำแก้บนเนาะครับเพิ่นแสนแตก3คนพ่อกบแม่ปัทมา แล้วก็พี่เปิ้ลนะครับเนาะเพิ่นก็ได้จ้างนางรำไปรำถวาย จ้างนางรำทีมของแม่ครูนั่นล่ะแล้วก็เพิ่นก็ให้ทิปบ่ว่าจะเป็นแอดยิมแอดแตงโมหรือว่าทิปทางนางรำนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าภาพหลายๆนะครับขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆแห่งมีอยู่แห่งก็ยิ่งๆขึ้นไปสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ463บ่เลขธูปเสี่ยงทายสวัสดีครับสำหรับปู่ตาให้9669นะครับ699690ครับผมหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ เอาข้าวปุ้นไหมนะเฮ้ย เอาอันหนึ่งใหญ่